เดี๋ยววันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำแพลงค์ไปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ บวกบวกแบบเรานะคะ ที่ยังไม่เคยทำแพลงค์ก็มาทำไปด้วยกันนะคะ เอ่อมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่เราทำให้มันถูกวิธีแล้วก็ค่อยๆฝึกมันไปแค่นั้นเองค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าคนที่ สี่สิบ บวกแบบเราเนาะถึงแม้จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักที่เป็นส่วนเกินเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะต้องแอบมีแบบพุงแบบพุงเล็กๆอะทุกคน วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาหัดทำแพลงค์ไปพร้อมๆกันนะคะเอ่อเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ วินะคะ ในวันแรกแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มจำนวนวินาทีไปในแต่ละวัน เราลองทำกันก่อนแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะ เชื่อว่าถ้าทำเจ็ดวันได้ เราก็จะทำได้แบบยาวๆไปเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยว่า เฮ้ย การทำแพลงค์ในช่วงอายุที่วัย สี่สิบ บวกๆแบบนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ไปค่ะ
มาขึ้นท่าแพลงค์ไปพร้อมๆกันนะคะ วางลำตัวไปกับพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวางข้อศอกลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ขาด้านหลังเราจะค่อยๆขึ้นนะคะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีกระจกนะคะ อยากให้ลองทำหน้ากระจก แต่ถ้าไม่มีเหมือนเรานะคะ เราใช้กล้องมือถือค่ะ เอาไว้วางถ่ายตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วหันมามองว่า เอ๊ะ เราเก็บท้องหรือยัง ก้นเราโด่งไปหรือเปล่า แล้วอย่างขาด้านหลังกับแขนข้อศอกด้านหน้านะคะ ให้กางออกเล็กน้อยนะคะ มันจะช่วยรับน้ำหนักเราได้ทั้งลำตัว มันจะได้ลดอาการการบาดเจ็บหลังจากการทำแพลงค์ด้วยนะคะ มาเริ่มทำแพลงค์ไปด้วยกันนะคะ วันแรกเราจะทำเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ จะไม่หักโหมนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มเวลาไปในวันถัดไปเนาะ วันแรกให้เราสังเกตท่าทางเราให้ถูกต้องก่อนเนาะ มันจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บหลังจากนี้ อย่างเช่นแขนขาถูกหรือเปล่า ก้นโด่งหรือเปล่า เก็บหน้าท้องหรือยัง ถ้าเราเก็บหน้าท้องเนี่ย ตูดเราก็จะไม่โด่งค่ะทุกคนเนาะ แล้วเราจะไม่เงยหน้าขึ้นมานะคะ เพราะว่ากระดูกตรงคอกับ เอ่อ กระดูกสันหลังเนี่ยจะต้องเป็นระนาบเดียวกันเนาะ มันจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บปวดหลังหลังจากการทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหายใจนะทุกคน เพราะเราอะทำแรกๆเราพยายามกลั้นหายใจให้ได้นานที่สุด แต่มันเป็นวิธีไม่ถูกต้องเลยเนาะ วิธีที่ถูกก็คือต้องหายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ เข้าสู่วันที่สองแล้วเราก็จะเพิ่มเวลาไปอีกทีละสิบวินะคะ พรุ่งนี้ก็สิบวิ สิบวิ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราอะใช้วิธี วิธีนี้มาตลอดเลยทีละสิบวิจนร่างกายมันปรับสภาพได้เนาะ ก็ค่อยๆทำไป เราทำได้ทุกคนทำได้เราเชื่อแบบนั้นเนาะ เป็นไงกันบ้างผ่าน ยี่สิบ วินาทีแรกกันมาด้วยความยากลำบากแค่ไหนลองเล่ามาให้ฟังกันบ้างเนาะ ตัวเราเองอ่ะเป็น แพลงค์ challenge ไง ก็ไม่เคยทำด้วย แล้วก็รู้สึกยากมาก แต่ละวินาทีกว่าจะผ่านไปได้เนี่ยมัน มันนานเหลือเกิน ในหัวก็จะคิดตลอดเวลาว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องมาทำ แพลงค์ challenge ด้วยเนี่ย อายุจะสี่สิบแล้วนะเว้ย แล้วเมื่อไหร่เสียงนาฬิกามันจะดังเตือนสักทีเนี่ย ระหว่างที่มีคำถามอยู่ในหัวแบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังคงต้องทำแพลงค์วนไปนะคะ เพราะต้องการจบภารกิจแพลงค์ challenge นี้ให้ได้นะคะ เราก็เลยเข้าไปหาคำตอบในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีคนสรุปไว้แล้วมากมาย รวมทั้งผลงานวิจัยของคุณหมอนะคะ ที่สรุปความคิดเห็นว่าคนวัย สี่สิบ เนี่ยควรทำแพลงค์อย่างยิ่งนะคะ ตัวเราเองเราได้ประโยชน์จากการทำแพลงค์ challenge ครั้งนี้น่าจะ สาม ข้อหลักๆนะคะ ข้อแรกเลยก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ คือผู้หญิงเราเนาะเวลา summer เราก็อยากได้ชุดบิกินี่ใหม่เนาะสวยๆ ไปใส่โชว์หน้าท้องเซ็กซี่เซ็กซี่เลขสิบเอ็ด ตามชายหาดอะไรประมาณนั้น <laughs> คือแต่จริงๆอ่ะมันสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือการได้กล้ามเนื้อแผ่นหลังทุกคนที่มันจะไปช่วย support กระดูกสันหลังของเรา คือตัวเราเองอ่ะเรานึกไปถึงตอนที่เรายืนทำงานวันละเจ็ดชั่วโมงอ่ะ คือตอนนั้นเราก็จะมีอาการปวดหลัง แล้วก็ปวดข้อปวดเอ่อขาอะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าแพลงอ่ะเอ่อมันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็นั่งทำงานหน้าคอมนานๆข้อดีข้อที่สองสำหรับการทำแพลงค์โดยส่วนตัวเราเนาะก็คือการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้แก่ร่างกาย คือจริงๆแล้วการออกกำลังกายทุกประเภทเนาะมันก็เพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ได้ดีเหมือนกันเนาะแต่โดยส่วนตัวเราเราชอบการทำแพลงค์ตรงที่ว่าเรารู้สึกว่าน้ำหนักเราคงที่แล้วก็ลดเซลลูไลท์ไปได้เยอะเลยมากๆ แต่ถ้าจะให้ได้ประโยชน์มากสุดเลยนะในการทำแพลงค์ลองงดแป้งงดของทอดดูนะทุกคน แล้วก็ใครที่ดื่มน้ำยากๆเนี่ย อย่างเราเราดื่มน้ำยากมาก ต่อให้วางใกล้ๆก็ยังยากอยู่ เราใช้วิธีการปั่นน้ำผักผลไม้เนาะ เราที่เราชอบชอบก็จะเป็นแอปเปิลเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปั่นดื่มไปมันก็จะได้ประโยชน์แก่ร่างกายด้วย มาถึงข้อสุดท้ายแล้วสำหรับการทำแพลงค์ที่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับเรานะคะ นั่นก็คือการผ่อนคลายความเครียดให้กับกล้ามเนื้อ มันเป็นยังไงใช่ไหมคะ ความเครียดให้กับกล้ามเนื้อ คือเราเองเราต้องหยุดออกกำลังกายไปประมาณเกือบสองสัปดาห์นะคะ เพื่อไปอ่านหนังสือสอบ และระหว่างนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราเกิดอาการเครียดจากการอ่านหนังสือ แล้วมันน่าจะมีผลไปถึงร่างกายเราด้วย เราสังเกตจากการนอนนะคะ เรานอนไม่ค่อยหลับ แล้วเวลาเราตื่นน่ะ เราก็ยังรู้สึกว่าเราเพลีย ทั้งๆที่เรานอน แปด ชั่วโมง ก็ยังรู้สึกว่าเพลียอยู่ แต่หลังจากนั้นนะคะ พอเราสอบเสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาออกกำลังกายด้วยท่าแพลงค์นะคะ เป็นท่าแพลงค์ปกติ เรารู้สึกว่าเราอาการเครียด แล้วก็รวมทั้งกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกตึงหรือเกร็งนะคะ มันก็ค่อยๆหายไป การนอนหลับเราก็ดีขึ้น
Bonjour.
และนี่ก็น่าจะเป็น สาม ข้อหลักๆนะคะที่เรารู้สึกว่าเราได้ประโยชน์
Fatigué.
แล้วเราคิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนด้วยนะคะ
Comment? เล่นเอาหอบเจ็ดวัน <laughs> เจ็ดวันเจ็ดชุดนะทุกคน ใครลองทำตามกันแล้วบ้างนะ ลองดูก่อนก็ได้ ยี่สิบ วิวันแรกเนาะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปวันละ สิบ วิก็ได้ หรือ สิบห้า วิก็ได้เนาะ ค่อยๆเพิ่มไปวันละนิดนะคะ เนาะ เชื่อว่าทุกคนทำได้ ส่วนตัวเราเองนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยทำแพลงค์เนาะ แต่พอมาหัดทำแพลงค์อะก็รู้สึกว่า เอ่อ มีประโยชน์เยอะมากอย่างที่ได้เล่าไปเมื่อกี้เนาะ ก็ถ้าใครเริ่มหัดทำแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ว่าเป็นยังไงบ้างได้กันครั้งแรกกันกี่วินาที หรือว่าใครแบบว่า advance ไปขั้นกว่าแบบได้สูงสุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย ลองเม้นต์มาบอกเนาะ เราเคยทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีอะ แต่แบบอันนั้นคือแบบฟิตมากๆนะ เออ แต่ตอนนี้คิดว่าสาม เอ่อ คิดว่า สาม นาทีคงไม่ได้ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ จะชวนเพื่อนๆมาทำแพลงค์กันอีกเนาะ คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ